น้องชายตาลุกเมื่อหันไปมอง เดินเข้าประตูมาแล้วหันไปมองตรงที่จอดรถที่ว่าเราเห็นผู้ชายยืนอยู่นะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเวลาที่จะเล่าเรื่องที่ไปเจอมาระหว่างที่ไปเที่ยวอุทยาน นอนหลับกันหรือยัง ถ้ายังลุกมาฟังกันนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของประสบการณ์แปลกๆ ที่ไปเจอมาระหว่างการเดินทางไปท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งหนึ่ง อุทยานแห่งนี้อยู่ในจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่าง ที่นี่จะมีน้ำตกที่สวยงาม แล้วก็อยู่เข้าไปลึกในส่วนลึกของอุทยานสักหน่อย ซึ่งก็มีหลายเรื่องราวที่ได้กล่าวถึงการเดินทางเข้าไปถึงอุทยานตรงส่วนที่เป็นน้ำตกนี้ว่าหลายคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเขาก็เจอความสวยงามและเหตุการณ์แปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่เป็นเรื่องเล่าที่เราเคยฟังมาจากในรายการที่เกี่ยวกับการเล่าสิ่งลึกลับหรือสิ่งแปลกๆที่เขาไปพบเจอมา และก็ส่วนอุทยานนี้จะมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ บริเวณเขาเรียกด้านบนของอุทยานซึ่งเป็นยอดเขา จะมีมุมมองที่ทำให้เห็นทิวทัศน์ในยามเช้าที่สวยงามและกระทั่งเวลาค่ำคืนณบนยอดของจุดชมวิวนั้นก็เป็นจุดที่น่าสนใจ จะมองเหมือนกับว่าเราได้เห็นทั้งดาวดินและดาวเดือนบนท้องฟ้าที่สวยงาม แต่ว่าสิ่งที่ผู้เล่าจะนำมาเล่าและประสบการณ์ที่ไปเจอมาคือ ในการเดินทางทริปนี้ของเราก็มีผู้ร่วมเดินทางด้วยกันทั้งหมด ทั้งตัวผู้เล่าเองเนี่ย5คน ก็คือโชเฟอร์ก็คือแฟนของผู้เล่าเอง และตัวผู้เล่าพี่สาว น้องชายและหลานชาย ได้เดินทางไปณอุทยานแห่งนี้ แต่ระหว่างทางที่จะไปถึงอุทยานแห่งนี้เราก็แวะท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ จนเราจะเข้าไปที่อุทยานแห่งนั้นก็ช่วงเย็นแล้ว เราก็ยังเตะๆเพื่อหาอาหารกินก่อนที่จะเข้าไปถึงอุทยานเพื่อไม่เป็นภาระที่จะหากินในช่วงมืดที่จะถึงอุทยาน ก็ทำให้เราเดินทางเข้าไปซึ่งค่ำค่อนข้างจะค่ำแต่ตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็คิดว่ามันจะไม่ลำบากอะไรมาก เพราะว่าได้ศึกษามากับคนที่รู้จักที่แนะนำว่าให้เดินทางไปเที่ยวณจุดนี้ว่าก็ไม่ได้ลำบากอะไรมาก เพราะที่นี่เขาจะมีบ้านพักของอุทยานรับรองนักท่องเที่ยวอยู่ เราก็เลยนึกว่าไม่รีบไม่ร้อน เพราะว่าได้ติดต่อเข้าไปให้คนที่รู้จัก นัดหมายติดต่อไว้แล้วก็เลยเดินทางเข้าตามที่เราได้นัดหมายแต่ว่าวันนั้น ฝ่าโอเอฝ่าที่เราจะตุนอาหารอะไรเสร็จแล้วก็จะเดินทางขึ้นไป ตอนที่มันเสียเวลาก็คือ เรามัวแต่ ตุนและเลือกซื้ออาหารเพลินก็แล้วก็เดินทางเริ่มเดินทางก็ จากในตัวเมืองน่ะก็โอเอกัน ก็สักประมาณ เกือบ6 โมงกว่าแล้วแล้วก็ รีบเดินทางเพื่อจะไปถึงจุดที่เป็นเขาเรียก ด่านตรวจแล้วก่อนที่จะเข้าไปเพราะว่าถ้ามืดมากแล้วทางอุทยานส่วนมากเขาจะไม่ให้เข้าเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายในการเดินทางของนักท่องเที่ยวเพราะเราอาจจะไม่ชินพื้นที่ไม่ชินถนนทางเข้าไปและอุทยานนี้เขาก็ พอผ่านด่านตรวจของ อุทยานก็ บอกว่าเราได้สั่งจองบ้านพักแล้วเขาก็แนะนำเส้นทางแล้วก็ที่จะขึ้นไปที่บ้านพักนั้นเราก็วิ่งไปมันก็ ไปตามเส้นทางของถนนซึ่งเป็นอุทยานเราก็ใช้ก็เข้าใจอยู่ว่ามันก็ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะแล้วก็วิ่งเข้าไปเหมือนเราวิ่งเข้ามาในป่าก็เป็นอีกมุมมองหรือวิวหนึ่งที่เราได้สัมผัสซึ่งเราหนีเมืองมาก็รู้สึกเบิกบานใจก็นั่งดูทางไปเรื่อยทาง จนถึงจุดหนึ่งที่ว่าเราเห็นว่ามันมีแสงไฟ ก็เป็นจุดที่เหมือนเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่าที่เราได้ยินตอนที่เราจะเข้ามาว่าเนี่ยจะเป็นบ้านพัก ก็จะเรียงรายเป็นจุดๆอยู่ ก็เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบริเวณนั้นก็รู้ว่าอ๋อบ้านที่เราสั่งจองไว้ อยู่ตรงไหนเขาก็จะแนะนำไปให้เข้าไปพักที่บ้านพัก แล้วมันมืดแล้วเราก็เลยไม่ได้ไปในส่วนอื่นของอุทยานเราก็กะว่าตอนเช้าเมื่อ สว่างดีแล้วเราก็ถึงจะขึ้นไปอีกทีหนึ่งเพื่อไปดูเพราะว่ามันมืดแล้วมันไม่สะดวกและอาจจะเป็นอันตรายก็ได้เพราะเราไม่ชินทาง หลังจากนั้นเราก็ ไปจอดรถไว้ตรงหน้าบ้านพักที่ เราได้ เขาจัดหาคือเราได้จองมาแล้วเขาก็จัดไว้ว่าเนี่ยเป็นหลังนี้เราก็ได้ไปจอดไว้ข้างหน้าบ้านพักนั้นบ้านพักที่เราไปพักเนี่ยเราจำได้ว่า มันจะเป็น ประตูเนี่ย มันเปิดออกไปแล้วมันจะมีเหมือนชานบันไดแล้วก็ไปติดถนนและอีกข้าง อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสันเขาที่ลงมา ติดกับถนนเนี่ย เราก็จอดตรงรถไว้ทางด้านที่ติดกับ ด้านที่ติดกับสันเขานั่นแหละ มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นมอไม่ได้แบบเป็นภูเขาใหญ่นะมันเหมือนเป็นโคกเป็นเนินอย่างนั้นนะก็จอดไว้ตรงนั้นเสร็จแล้วก็ได้ขนข้าวของและของกิน เข้ามาในบ้านพัก พอ ทุกคนเนี่ยก็เตรียมมารับประทานอาหารมื้อเย็นกันเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กะว่าจะอาบน้ำก่อนที่เราจะมารับประทานอาหารเนี่ยเราก็ จะเตรียมข้าวของลงมาทั้งเสื้อผ้าและสัมภาระต่างๆเข้ามาไว้ในบ้าน ทุกคนเมื่อเข้ามาในบ้านแล้ว พอ หันไปดู ด้านที่ติดกับไอ้มอหรือภูเขาที่ว่ามันเป็นเนินดินสูงๆอ่ะอยู่ที่เราไปจอดรถอยู่นะเราก็เห็น คือมันไม่ได้มืดหมดนะมันช่วงนั้นนะเรากะว่าประมาณสัก2 ทุ่มได้แล้ว ก็ไปเจอ ผู้ชายคนหนึ่ง เขายืนทะมึงทึงเลยนะคือดูท่าทางแล้วเหมือนเขายืนอยู่แต่ว่า ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนั่นแหละ แต่ที่เราเห็นนะ มันดูแปลกๆอ่ะ คือ ที่เราไปติดต่อก็มีเจ้าหน้าที่อยู่แต่เจ้าหน้าที่คนนี้รู้สึกว่าที่เราเห็นนะ มันเป็นเหมือน จะพูดยังไงดี เป็นคนตัว ที่ค่อนข้าง จะบอกยังไงดี คือเรามองว่าเป็นเจ้าหน้าที่เลยนะเฉพาะตัวเรานะว่าเห็นเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็น เขาอยู่ในชุดของพิทักษ์ป่าเนี่ย น้องชายตาลุกเมื่อหันไปมอง เดินเข้าประตูมาแล้วหันไปมองตรงที่จอดรถที่ว่า เราเห็นผู้ชายยืนอยู่นั้นเขาทำตาลุกแต่ไม่พูดอะไรแล้วเหมือนจะพูดอะไรแต่หยุดไม่พูดอะไรส่วนพี่สาว ทำตาลุก แล้วก็รีบปิดประตู แล้วก็หันไปมองประตูแบบว่า ประตูปิดแล้วแต่เขาหันไปมองประตู ส่วนเรา พี่ปิดประตูแล้ว แต่เราเห็นชายคนนั้นน่ะ ทะลุประตู เราเลยรู้เลยว่า เนี่ยไม่ใช่คนหรือเจ้าหน้าที่ธรรมดาแล้วล่ะ ตอนที่เห็นแวบแรกน่ะก็รูปร่างเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่คนหนึ่งธรรมดาแต่ตอนนี้เวลาที่เราคิดว่าเราเห็นทะลุประตูเนี่ยตัวเขาใหญ่ขึ้นน่ะ เขาเป็นชายวัยประมาณ40กว่า คือยังไม่ได้แก่มาก แล้วก็อยู่ในลักษณะที่ว่าเราเก็บรายละเอียดได้ว่าเขาใส่ชุด เจ้าหน้าที่ของอุทยานนั้น แต่ตรงส่วนของใบหน้า เราจะมองเก็บรายละเอียดไม่ชัด และเราก็รู้ด้วยใจเลยว่าเนี่ย ที่เรารู้ว่าผิดปกติคือ พี่สาวน่ะปิดประตูแล้วแต่เรายังสามารถมองทะลุประตูยังเห็นเขายืนอยู่แสดงว่าเขาต้องไม่ใช่คือ มันต้องเป็นเรื่องที่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องผิดปกติแน่ เราเลยนิ่ง แล้วก็กินข้าวทำคือ3คนที่เห็นเนี่ยก็มีเราน้องชายแล้วก็พี่สาว ส่วนคนขับโชเฟอร์และก็หลานชายเนี่ย เขาจะดูเฉยๆเพราะหลานชายเนี่ยน่าจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าเขาก้มหน้าเล่นแต่ iPad อะไรของเขาอยู่เล่นเกมเล่นอะไรหรือว่า เขาเรียกเหมือนอ่านอะไรของเขาเล่นอยู่นั่นแหละคือเล่น เขาเรียกเล่นเกมหรือเล่นอะไรสนุกสนุกของเขาแล้วแหละอยู่เขาก็ไม่ได้สนใจ แต่ส่วน โชเฟอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็น เหน็ดเหนื่อยจากการขับรถเป็นระยะทางยาวไกลก็เลยไม่ได้สนใจอะไรและเขาก็ไม่ได้ค่อยจะอะไรกับเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว ก็เหลือเราอีก3คนที่ว่ามองกันไปมองกันมาแล้วทำท่าเหมือนจะพูดแต่ก็นิ่งแล้วก็ทำตาลุกใส่กันแล้วก็ทำนิ่งเราก็รู้ว่าเขาอาจจะเห็นเหมือนเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ แล้วเราก็เลยเดินไป ภาพที่เราเห็นนะก็ยังอยู่เขาเหมือนยืนอยู่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยถ้าเดินตรวจตราไปนะในความรู้สึกเรานะเหมือนเห็นเดินไปเดินมาแต่ลักษณะรูปร่าง ของเขาที่เราเห็นน่ะมันดูผิดปกติคือมันดูเหมือนใหญ่มันสูงเกินไปแต่มันอยู่ในชุดนั้นเราก็เลยกังขาแล้วก็เก็บความในใจเนี้ยไว้จนวันรุ่งเช้าเราก็ไปตามจุดต่างๆที่ยังไม่ได้ไป ก็ได้ไปเที่ยวตามที่ว่าจุดที่เขาเที่ยวกันแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของสถานที่นั้นของอุทยานนั้น ทุกๆจุด แต่ก็ไม่ครบนักนะเพราะมันก็มีหลายจุดอยู่เราก็เดินทางลงเพื่อจะไปที่อื่นต่อ ระหว่างที่เราเดินทางลงจากตรงนั้นแล้วก็เดินทางต่อมาถึงในเมืองตอนนั้นมื้อเช้าซึ่งค่อนข้างไปทางสายหน่อยเราจอดกินน่าจะเป็นต้มเลือดหมูก็เลยนั่งสนทนากันว่า ระหว่างน้องชายและพี่สาวแล้วก็ถามทุกคนในวงนั้นว่าเมื่อคืนใครเห็นอะไรมั่งหรือเปล่าแล้วเราก็เลยบอกว่าเราเห็นผู้ชายคนนึงเนี่ยแปลกๆนะ เขาอยู่ในชุดที่เหมือนเจ้าหน้าที่แต่รู้สึกตัวเขาจะใหญ่มากเลยคือเหมือนการที่เราเห็นว่าใหญ่มากใหญ่เกินไซส์ของคนธรรมดาเนี่ยเราคิดว่า มันเป็นการทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ใช่คนปกติ แล้วส่วนน้องชายที่ทำหน้าเหมือนตาทำตาลุกแต่เหมือนอยากจะพูดแต่ไม่ได้พูดอะไรเขาบอกว่าเขาเห็นเงา เขาเห็นเป็นเงาคนน่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่ แล้วเขาก็บอกเลยว่ามันเป็นเงาดำ ย่อมไม่ใช่ อะไรเขาบอกเลยว่าเขารู้เลยว่าถ้าเงาดำเนี่ยต้องเป็นสัมภเวสีแน่เลยต้องมีคนหรืออะไรที่เกี่ยวกับสถานที่นี้ตาย แล้วก็ยังอยู่เพราะเขามองแล้วว่าคือลักษณะที่มองเห็นนะไม่ใช่คนธรรมดาแน่คือลักษณะที่เห็นในตัวสูงใหญ่ แล้วก็ เขาบอกก็ดูยังไม่แก่มากก็ดูจาก เงาทรง คือมันเหมือนในใจมันขึ้นมาอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นน่ะส่วนพี่สาวเนี่ย เขาก็เห็น แต่เขาเห็นเป็นเงาที่มองไม่ชัดแต่เขาก็สามารถมองเห็นทะลุประตูได้เหมือนกันในส่วนของพี่สาวนะแต่เขาว่าไม่รู้แต่ในใจของพี่สาวก็ไม่ได้คิดรายละเอียดอะไรเขาบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ส่วนน้องชายกับเราก็เลยเถียงว่าเอ๊ะเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็น พลังงานที่มีบุญน่ะ ก็น่าจะเป็นแสงสว่างหรือว่าแสงที่เป็นสีทองหรืออะไรอย่างนี้เราก็แบบเหมือนคาดเดา แล้วก็พูดเหมือนว่าเราได้อ่านได้ฟังอะไรเรื่องราวอย่างนี้มามั่งเหมือนกันก็น่าจะเป็นแสงอย่างนั้นแต่ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเงาดำเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นพลังงานธรรมดาหรือเป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นผีหรือเป็นสัมภเวสีมากกว่าในความรู้สึกของเราและน้องชายนะแต่ก็ ไม่ได้สรุปว่าอะไรเพียงแต่เรารู้เลยว่าสามคนที่เราเห็นนั่นคือถ้าเรียกแบบทั่วไปก็คือเราได้เห็นผีณที่อุทยานนั้นนั่นเองแต่เราก็ไม่รู้รายละเอียดว่าผีนั้นคืออะไรหลังจากนั้นเราได้มา พอว่างเรามานั่งไต่ตองถึงเหตุการณ์ที่เจอนั้นแล้วก็คิดว่าเราลองเปิดดูซิว่าอาจจะมีข่าวหรืออะไรที่ลงเกี่ยวกับอุทยานนั้นก็เลยมารู้จาก ข่าวที่ลงไว้ก่อนนู้นเลยว่าก่อน มีเรื่องราวเกี่ยวกับอุทยานนี้คือมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาได้เสียชีวิต ในขณะปฏิบัติงานเนี่ย อายุเขาก็ยังไม่แก่มากก็ประมาณ40กว่าได้เสียชีวิตในขณะปฏิบัติงานแล้วเขาก็ ในข่าวนั้นแล้วก็ในวงการของ เจ้าหน้าที่ในนั้นเขาก็ RIP กันเราก็ถึงบางอ้อเลยพอเราอะไปเห็นภาพ และโครงสร้างของ คนที่เขา RIP ให้ คือเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของอุทยานนั้นเราถึงบางอ้อเลยเพราะโครงของเงาที่เราเห็น และก็ลักษณะเสื้อผ้าที่ใส่ทรงผมใช่เลยค่ะ เราค่อนข้างจะเห็นภาพชัดกว่าทุกคนในทั้งสามคน เราเลยมั่นใจว่าสิ่งที่เราเห็นเนี้ย เราก็ไม่รู้จะเรียกอะไรเนาะก็เรียกแบบคนทั่วไปธรรมดาเหมือนนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ไปเนี่ยเป็นคนแปลกที่ไปเยี่ยมเยียนว่าเหมือนไปเจอผีนะอุทยานนั้นน่ะ แต่ก็ เราก็ขออุทิศบุญกุศลให้เขาด้วยว่าถ้าหากว่าเป็นดวงจิตที่มีอยู่ในข่าวนั้นก็ขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีและเขาก็คงเป็นคนที่รักงานขนาดเขาได้เสียชีวิตไปแล้วเขาก็ยัง เหมือนยังดวงจิตเขาก็ยังปฏิบัติงานคือตรวจตราพื้นที่ในอุทยานนั้น นี่ก็คือเรื่องราวที่เราไปเจอมา แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเลย แต่ไปเจอมาก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่นำมาเล่าให้ฟังแต่ถามว่า น่ากลัวอะไรไหมก็ไม่ได้น่ากลัวเป็นเพียงประสบการณ์และได้เจอเป็นพลังงานหนึ่งที่ไปเจอมา ก็ขอน้อมนำบุญสู่ดวงจิตนั้นถ้าหากเรื่องราวนี้และสิ่งที่พวกเราเห็นนี้มันเกี่ยวพันกัน กับสิ่งที่เกิดขึ้นณบริเวณนั้นก็ขอให้เขารับบุญกุศล ที่เราขอแผ่ให้แก่ดวงจิตนี้ด้วยค่ะ อย่างไรแล้วถ้าคุณชอบประสบการณ์เรื่องเล่าต่างๆที่เรานำมาเล่าก็อย่าลืมกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ